เมื่อคืนคุณนอนบนกาว เช้านี้คุณเหยียบกาวอยู่ ฟูกที่นอน นุ่มๆที่โอบอุ้มร่างกายเรา เกิดจากโฟมหลายชั้นที่ประกบเข้าด้วยกันด้วยกาวยาง โครงเตียงโต๊ะเก้าอี้ ไม่ได้แค่ตอกตะปู แต่ซ่อนกาวประกอบโครงสร้างให้แข็งแรง ทุกๆย่างก้าวบนพื้นไม้หรือพื้นกระเบื้อง มีกาวติดพื้นที่ทำให้มั่นคงทนทาน แม้แต่ประตูก็ต้องใช้กาวขึ้นรูปและประกอบ ขนแปรงที่ไม่หลุดง่าย หรือกล่องยาสีฟันที่ถืออยู่ ล้วนเกิดจากกาวทั้งนั้น กระจกที่ยึดติดผนัง ก็เพราะกาวติดกระจก เฟอร์นิเจอร์รอบบ้านอยู่ได้เพราะกาวอุตสาหกรรม กาวคือฮีโร่เงียบที่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเรามีชีวิต บริษัทยูเนี่ยนโฮไทยพลัสผู้เชี่ยวชาญด้านกาว อุตสาหกรรมของไทยมากว่า 49 ปี เราผลิตและจำหน่ายกาวครบวงจร เพื่อให้ทุกการยึดติด แข็งแรง ปลอดภัย ยั่งยืน และการผลิตที่ได้ efficiency สูงสุด ยูเนี่ยนโฮไทยพลัสโรงงานผลิตและจำหน่ายกาวครบวงจร กาวทุกหยดคือคุณภาพ ส่งมอบตรงเวลา มุ่งมั่นวิจัยและพัฒนา เพื่อคุณภาพชีวิตคนไทยที่ยั่งยืน